ถูกน้อยอะ
กาเลย
เรากาก่อนเลย เราไปทำไปดูอันที่สองอันที่สาม
คืออ่านคำตอบให้หมดก่อน
ใช่ มันต้องอ่านให้หมดแล้วก็ทวนคำถามอีกรอบเพราะพื้นฐานครั้งแรกที่ผมสอบ ผมตอบได้ไปสิบห้าข้อด้วยความรีบของผม แล้วอันดับสองคือพี่ขอเขาดู ขอหัวหน้าที่คุมสอบเขาดูคำตอบผิดคำตอบถูกเราขอทวนเขาเราบอกพี่ผมขอทวนหน่อยว่าผมตอบอะไรผิดอะไรถูกไปบ้างแล้วเราก็ไปจำตรงนั้นว่าคำตอบถูกมันคืออะไร มาให้หมด พอจำเสร็จปุ๊บแล้วเขายังไม่ให้สอบเลย พี่ก็นัดวันให้ไวที่สุดอะเพื่อจะมาสอบอีกที พี่ก็ลองบอกหัวหน้าว่าเดี๋ยวอีกสองวันผมมาถ้าเกิดเราบอกปากเปล่าเขาเนี้ยเขาให้เราเขาให้เรามาได้แล้วเขาจะเก็บใบเนี่ย ไว้ที่เขา เรามาเราแจ้งชื่อปุ๊บเราก็พอจะจำพอมาอีกทีนึงปุ๊บเราก็อ่านให้ถ้วนเหมือนเดิม พออ่านให้ถี่ถ้วนเหมือนเดิมเสร็จ ทีเนี้ยเราจะเกิดความเข้าใจแล้วเพราะผมตอบครั้งที่สองอ่ะพื้นฐานผมได้ไปยี่สิบเจ็ดข้อเต็มสามสิบคือผมอ่านละเอียดกว่าเดิม ส่วนแท้งนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ แท้งนี่ก็จะจะค่อนข้างง่ายกว่าเพราะพื้นฐานจะไปหมดแล้ว
อ่า
จะได้พื้นฐานหมดแล้ว
มันมันก็คือหลักสูตรคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราตอบพื้นฐานได้ยี่สิบเจ็ดข้อแท้งก็น่าจะใกล้เคียง
ครับ
แน่นอน
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ขอบคุณครับแล้วไปสอบที่ไหน ไม่มีครับ
ผมสอบขนส่งฉะเชิงเทราครับ
อ๋อเขาว่าเขี้ยวนี่
เที่ยวเที่ยวครับ
โอเคงั้นปรบมือให้น้องหน่อย
ครับ